สิบนาฬิกาสิบสองนาที SET Index เปิดตลาดมาตอนนี้ย่อลงไปอีก เจ็ด จุดด้วยกันนะครับ วันนี้พูดคุยกับพี่กวีชูกิจเกษม Head of Research and Content จากหลักทรัพย์พายจำกัดครับ พี่กวีสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ เริ่มต้นเดือนกรกฎาคม กรกฎาคมจะใจดีกับเราบ้างไหมครับ ในแง่ของภาพตลาดลงตลาดหุ้นพี่วี
<chuckles> จริงๆมันต้องดีนะเออคือถ้ามองจากตัวเลขเศรษฐกิจเพียวๆเลยอะนะครับ
ค่ะ
ครับ
อ่าอย่างเช่นจำนวนโอเคช่วงนี้เป็น low season ของการท่องเที่ยวทุกคนก็รับทราบอยู่แล้วอะนะฮะแต่ว่าทุกคนก็รู้ว่าเดี๋ยวไตรมาสสี่นักท่องเที่ยวก็กลับมาอ่ะ
ครับ อืม
ดีไม่ดีพีคด้วยอ่ะแล้วก็อาจจะเกินเป้าหมายด้วยนักท่องเที่ยว
อืม
อ่าเรื่องของเอ่องบประมาณของภาครัฐก็เข้ามาก็รู้ใช่ไหมครับงบประมาณก่อนหน้านี้เรางบลงทุนของภาครัฐเนี่ยลบกันไปแบบ
ครับ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็เห็นเดือนพฤษภาคมนี้บวกเป็นร้อยนะ นะครับบวกเป็นเท่า
อืม
ค่ะ
ตัวเลยก็ชัดเจนแล้วครับว่างบประมาณก็เข้ามาทำหน้าที่ของเขาละ
ครับ
แล้วก็ตัวเลขส่งออกก็ not bad นะใช่ไหมเดือนพฤษภาคมก็โตตั้ง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ และดุลการค้าเราก็เป็นบวกด้วยนะแล้วก็สิ้นปีเนี่ยดุลการค้าเราก็เป็นบวกบวกกับดุลท่องเที่ยวด้วยดุลบัญชีเดินสะพัดของเราก็จะบวกขึ้นเมื่อเทียบกับปีที่แล้วถึงแม้ว่าเศรษฐกิจไทยเราจะโตสู้ปีที่แล้วไม่ได้นะแต่ว่าทุกคนก็เชื่อแหละว่าถ้างบประมาณเข้ามามันก็น่าจะทำให้เศรษฐกิจไทยปีหน้า
ใช่
ดีกว่าปีนี้นะครับแต่ว่า
ครับ
เผอิญแล้วจริงๆในต่างประเทศเองก็ปัจจัยหนุนนะเพราะว่าตอนนี้เงินเฟ้อทั่วโลกที่ประกาศออกมานะครับที่เห็นรายงานข่าวกันมามีของทั้งของอเมริกาใช่ไหมครับของยุโรป ก็ปรับลดลงมาของเอเชียนะครับก็เริ่มปรับตัวลดลงมาเช่นเดียวกันมันก็สะท้อนให้เห็นแล้วว่าตอนนี้แรงกดดันในเรื่องของเงินเฟ้อเริ่มลดลงนะครับก็ทำให้ทุกคนคิดว่าดอกเบี้ยน่าจะลงซึ่งมันก็ดีกับสินทรัพย์เสี่ยงอยู่แล้วด้วยนะครับ
อืม ครับ
เนี่ยโดยภาพรวมแล้วดูดูเหมือนกรกฎาคมก็เริ่มต้นด้วยตัวเลขที่สดใสนะ
ครับ
อืม
แต่แต่หุ้นไทยลงก็เราก็รู้เนอะนะครับว่าเรามีประเด็นความเสี่ยงเรื่องการเมืองอยู่
อืมครับ
อ่าซึ่งอันนี้ก็เป็นความเสี่ยงที่เราคุยกันมานานแล้วและก็ยังคงอยู่กับเราจนถึงสิ้นเดือนกรกฎาคมนี้ถึงแม้ว่า วันที่สิบกรกฎาคมเราจะรู้ผลนะครับแต่คือถ้ารู้ผลว่าว่าท่านนายกอยู่ต่อผมว่าหุ้นไทยเราจะกลับเป็นขาขึ้นได้แล้วนะ
อืมอืม
นะครับ แต่ถ้ารู้ผลว่าโดนปลด ก็ต้องลุ้นต่อนะครับว่าใครจะเป็นนายกคนต่อไปนะครับ
อืม
ครับ
แต่ก็ยังยังยังเชื่อมั่นนะครับว่าเราไม่น่าจะมีการยุบสภา ก่อน
อืม
ซึ่งการยุบสภาเนี่ยต้องเลือกตั้งมาเนี่ยอันนั้นเนี่ยยาวเลยผมกลัวงบปีหกแปดไม่ผ่าน
อืม ครับ
แล้วก็ถ้าไม่มี
ค่ะ
รัฐประหารรัฐประหารก็งบปีหกแปดก็คงจะไม่ผ่านอีกนะครับ
อืม
ซึ่งถ้าไม่มีสองเรื่องนี้ซึ่งผมคิดว่าไม่มี ก็น่าจะทำให้งบปีหกแปดผ่านได้อยู่ดีอาจจะติดขัดกันในเรื่องใช้เวลาในการเลือกนายกคนใหม่อยู่บ้างนะครับ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าตลาดโดยภาพรวมพอหลังจากเดือนกรกฎาคมเนี่ยก็จะน่าจะเริ่มกลับมาเป็นบวกละแล้วก็รับจากกับไอ้ตัวเลขเศรษฐกิจของไทยที่จะดีขึ้น
อืม
แล้วก็ กลุ่มพลังงานก็น่าจะได้ประโยชน์ด้วยนะครับ เพราะว่าช่วง driving season นะครับก็จะเข้ามาละนะครับแล้วก็ปีนี้ driving season เนี่ยเขาเขาดีด้วยสิงหาเนี่ยก็น่าจะเป็นเดือนที่ราคาน้ำมันน่าจะขึ้นแล้วก็ปลายปีเราก็อาจจะเจอเห็นได้ข่าวนะครับว่ามีการคาดการณ์ว่าอากาศปีนี้น่าจะผันผวนเกิดพายุเฮอริเคนในประเทศอเมริกาน่าจะเพิ่มขึ้นก็อาจจะ
ค่ะ
ปิดลงกันราคาน้ำมันแล้วก็รวมประกอบกับไอ้ geopolitical เนี่ยครับ
ครับ
ค่ะ
ที่เริ่มแบบลบกันแรงมากขึ้นนะครับก็อาจจะทำให้ราคาน้ำมันเนี่ยยืนได้แล้วก็จะปรับตัวเพิ่มขึ้นได้จนถึงสิ้นปีก็เป็นข้อดีกับหุ้นกลุ่มพลังงานของบ้านเราซึ่งเป็นหุ้นที่มี market cap ใหญ่ด้วยนะครับงั้นท่องเที่ยวเอ่ยค้าปลีกเอ่ยการบริโภคในประเทศเอ่ยงบประมาณภาครัฐเอ่ยส่งออกเอ่ยพลังงานเอ่ยมันก็ดูดีหมดเลยยกเว้นเรื่องการเมืองที่ยังไม่นิ่ง
อืมอืมอืมครับ
นะครับ ดังนั้นผมยังลุ้นนะต่อให้ปรับตัวลดลงมาในช่วงเวลานี้เนี่ยก็ไม่น่าจะทำกับจุดจำจุดเดิมนะครับประมาณหนึ่งสองเจ็ดศูนย์เนาะคงไม่น่าจะหลุดจากจุดต่ำสุดเดิมลงไปก็เป็นโอกาสในการที่จะเข้าไปลงทุนนะครับ
ครับ
หุ้นที่เราคิดว่าน่าสนใจเนี่ยผมผมมองเป็นหุ้นพลังงานนะอย่างเช่นปตทสผ
ค่ะ
พี ที อี พี อ่าแล้วก็หุ้นท่องเที่ยวที่ลงมาแรงเช่นพวก ซี พี เอ็น เอ โอ ที นะครับที่ไม่เห็นมีคุยกันไปก็เป็นอีกตัวนึง
ครับ
อืม
คิดว่าน่าสนใจเพราะว่าเราก็ยังเชื่อนะครับว่าหุ้นกลุ่มนี้จะกลับมาแม้กระทั่ง ซี พี โอ แล้วก็หุ้นพวกนี้ก็จะเป็นหุ้นที่ไทย อี เอส จี ก็จะเป็นเป้าหมายในการซื้อด้วยครับ
อืม
อืม
คือช่วงนี้คนก็จะพูดกันเยอะมากเลยตั้งแต่เมื่อวานก็คือประเด็นที่ต่างชาติเขาขายหุ้นไทยโอ้โหกระหน่ำมาเรื่อยๆต่อเนื่องไม่หยุดไม่ยั้งเลยพี่วีกังวลหรือว่า
ครับ อืม
concern กับเรื่องนี้มากน้อยแค่ไหนคะ
ไม่ concern ก็คงไม่ได้นะครับเพราะ
อืม
แรงขายมันผิดปกติแล้วก็เมื่อวานนี้กลับมาซื้อนิดนึงนะครับแล้วก็ไม่น่าเชื่อเขาไปดูตัวเลขก็ขายมายี่สิบเจ็ดวันติดต่อกัน
ค่ะค่ะ
อืม
ยี่สิบเจ็ดวันทำการนะครับติดต่อกันโอ้โหโหดร้ายกับเรามาก
อืม
แล้วก็เพิ่งมาซื้อเมื่อวานนี้นิดเดียวแต่มันก็สะท้อนให้เห็นแล้วล่ะครับว่าเอ้ยฝรั่งขายอย่างต่อเนื่องขนาดนี้ไม่รู้เอาที่ไหนมาขายเอาแรกก่อนนะ
อืม
ก็ก็ทุกคนก็คงรู้แหละแล้วก็ทางตลาดก็คงรู้แหละว่ามันเกิดขึ้นจากการ
ค่ะ
short sell แล้วที่น่ากลัวคือมันมี naked short หรือเปล่าอันนี้ก็น่ากลัวไปใหญ่ซึ่งก็ออกมาตรการออกมาแล้วครับก็ไม่ให้เกิดการ
อืม
naked short เกิดขึ้นผมว่าตรงนี้มันทำให้เรารู้อยู่อย่างหนึ่งว่าตลาดที่ลงมาเนี่ยมันไม่ได้สะท้อนปัจจัยพื้นฐานที่แย่อย่างเดียวมันสะท้อนถึงการหาผลประโยชน์กับตลาดหุ้นไทยไปด้วยในตัว
อืม
นะครับ เลยทำให้ valuation ของตลาดหุ้นไทยอ่ะมันถูกกว่าที่ควรจะเป็นก็รู้แหละว่าตลาดไทยเราไม่ได้แย่อย่างที่คิดแล้วก็เลยทำให้นักลงทุนขายผู้ได้แต่ขายหนักจน valuation ต่ำขนาดนี้เนี่ยมันผิดปกติมากจนเกินไปนะครับ
อืมครับ
ดังนั้นมันก็เป็นจุดหนึ่งที่เรากังวลแล้วก็เชื่อว่าเราอาวุธใหม่ของเรานะครับไทย อี เอส จี หรือแม้กระทั่งจะเป็นกองทุนวายุภักษ์นะครับก็ขอบคุณทางกระทรวงการคลังที่พิจารณาเรื่องพวกนี้แล้วก็ประกอบกับมาตรการต่างๆที่ออกมาแล้วก็ถ้ายังไม่ดีขึ้นนะครับการ
ค่ะ
short sell ยังเกิดขึ้นอยู่เนี่ยทางกลต.กับตลาดหลักทรัพย์เห็นบอกว่าจะมีนโยบายหรือมาตรการอื่นๆออกมา
อืม
อาจจะถึงขั้น แก้กฎหมายเลยแหละนะครับ
อื
ซึ่งตรงนี้ก็น่าจะเป็นการขู่ที่ดีนะดังนั้นผมเชื่อว่า
ม
ความแรงขายของนักลงทุนต่างประเทศจากการเอาประโยชน์ระยะสั้นจากตลาดหุ้นไทยน่าจะลดลงแล้วตลาดหุ้นไทย
อืม
ถ้าผ่านเรื่องการเมืองไปได้ก็น่าจะวิ่งกลับเข้าหาราคาพื้นฐานที่ควรจะเป็นได้นะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
ก็ดูกันไปครับวันแรกเรายังมองไม่เห็นนะว่า uptick rule
อืม
อ่า
หรือมาตรการอะไรเพิ่มเข้าไปเนี่ยมันเห็นผลขนาดไหนแต่อย่างน้อยเราเห็นฝรั่งซื้อละแต่วันนี้หุ้นลงต่อโอ้โหเครียด
อืม
<laughs> ก็เครียดเอาเว้ยเฮ้ยแม่งจะ short ต่อเปล่าวะอะไรเงี้ยก็รอดูแล้วกันนะครับมาตรการนี้อีกเดือนหนึ่งถ้าไม่ได้ผลจริงๆผมเชื่อว่าตลาดหลักทรัพย์คงจะออกมาตรการอะไรเสริมเข้ามา
อ่า ครับครับในในช่วงระยะเวลาที่เรายังรอความชัดเจนเรื่องการเมืองตอนนี้เมื่อสักครู่พี่พี่กวีบอกแล้วเราว่ามีหุ้นที่สามารถเข้าไปเลือกเก็บได้เราควรจะเข้าไปค่อยๆทยอยสะสมตั้งแต่ตอนนี้เลยหรือควรจะรอความชัดเจนให้ชัดกว่านี้อีกสักนิดนึงก่อนครับพี่วี
อ๋อผมผมสะสมครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยหุ้นหลายตัวเอ่อ
เริ่มเลย
valuation ต่ำมากนะครับอย่างเช่นเมื่อวันนี้อย่างพูด
อืม
เอ โอ ที อย่างเงี้ยครับก็ได้รับ
ใช่
อ่า
ค่ะ
ผลกระทบ คือเราก็รู้อยู่แล้วว่านักท่องเที่ยวมันต้องเพิ่มขึ้นทุกปี แต่เราก็ระยะยาวเราก็เชื่อว่าเขาดีแน่นอนถูกป่ะครับแต่ราคาลง
อืม
ครับ
มาก็ปัจจัยระยะสั้น ก็ก็เป็นโอกาสที่ที่เราควรจะเข้าไปซื้อนะครับอีเวนต์แม้กระทั่งในกลุ่มธุรกิจโรงแรมเนี่ยอย่างตัว
อืม ครับ
CENTEL ก็ลงมาค่อนข้างเยอะนะก็มันก็เป็นโอกาสที่ดีหรือแม้กระทั่ง ซี พี เอ็น อย่างเงี้ยลงมาค่อนข้างเยอะมันก็เป็นโอกาสที่ดีที่เราจะซื้อนะครับ มีหุ้นอีกหลายๆตัวนะครับ ซี พี ออล ลงมาเยอะๆก็เป็นโอกาสที่ซื้อแม้กระทั่งกลุ่มธนาคารอย่าง บี บี แอล เนี่ยผมเชื่อได้เลยว่าการขนาดใหญ่เนี่ยคือเป้าหมายในการ
อืม
short ไปแหละนะครับ volume เยอะดีนักนะฮะ
ค่ะ
อืม
คล่องดีเนี่ยแล้วก็มีเรื่องที่จะสร้าง story ลบๆได้เช่นหนี้เสีย whatever อะไรซึ่งจริงๆเนี่ยเขาก็พิสูจน์มานานแล้วนะครับว่าหนี้เสียเขาไม่ได้เพิ่มขึ้น ในช่วงที่ผ่านมาเขาควบคุมหนี้เสียได้ดีแต่แน่นอนสินเชื่อคงโตได้ไม่เยอะนะครับก็น่าจะเป็นกลุ่มที่แบบเออลงมาก็น่าซื้ออย่างแบงก์ใหญ่ๆอย่าง
ครับ
บี บี แอล เนี่ยลงมาจน price to book value ศูนย์จุดห้า เท่าโอ้โหก็เกินไปนะมันระดับเดียวกับต้มยำกุ้งนะ
อืม
มันไม่ควรจะเกิดขึ้น
ค่ะ
dividend yield ขึ้นมา หกเปอร์เซ็นต์ ก็สูงมากนะครับพวกนี้พวกนี้เป็นตัวใหญ่ๆที่ผมเชื่อว่าหรือแม้กระทั่งเอา บี คลิมเนี้ยลงมาลึกมากเลยนะครับช่วงนี้นี่จะลงมาทำจุดต่ำสุดตอนจองแล้วเนี่ยมันก็แสดงให้เห็นว่ามันเป็น valuation ที่น่าสนใจเพราะว่าเขาก็ยังทำ renewable และ renewable ก็ยังคงเป็น S curve ใหม่ของประเทศไทยอยู่ดี
เทรนด์ อืม
ว่าอย่างราคาอย่างเงี้ยผมว่าเราได้เราเราอยู่ในราคาที่ไม่แพงจนเกินไปแต่ถามว่าจะลงต่อไหมอันนี้ก็พูดยากถูกไหมมันก็มัน
อืม
ครับ
ไม่มีใครคาดการณ์ได้ถูกแล้วว่ามันจะลงไปเท่าไหร่เพราะตอนนั้นที่อยู่ หนึ่งพันหกร้อย ก็ไม่มีใครคิดหรอกว่าจะอยู่ลงมา หนึ่ง
อืม
พันสามร้อย เท่าทุกวันนี้แต่ถ้าลงไปจากนี้ผมคิดว่า downside ของเรามันน้อยลงแล้วล่ะนะ
ครับ
ค่ะ
มันไม่รู้หรอกว่าจะลงไป
อืม
หนึ่งพันสองร้อย หรือมันจะลงไป หนึ่งพันหนึ่งร้อย ผมก็ไม่รู้แหละแต่ณวันนี้ พื้นฐาน valuation ของหุ้นบางตัวมันควรจะสะสมได้แล้วแต่ให้
ครับ
อืม
ค่อยๆทยอยสะสมไปเรื่อยๆเป็นไม้ๆนะครับแต่ว่าถ้าสะสมแล้วมันยังลงต่อไปเรื่อยๆท่านทนไม่ไหวท่านจะเอาไม้หน้าสามมาตีผมก็ไม่ว่ากันนะคือสะสมทุกไม้แล้วพี่เหลือไม้หน้าสามนี่แหละพี่
อืม ครับ ได้ครับพี่ขอบคุณมากครับพี่บี
ได้ค่ะพี่ขอบคุณนะคะ
ครับโอเคครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่ะอย่าอย่าลืมคำสุดท้ายอย่าไปจำคำสุดท้ายเรื่องไม้หน้าสามนะ <laughs> จำว่าให้ทยอยสะสมเป็นไม้ไม้ไปได้แล้วด้วยราคาที่ลงมาต่ำขนาดนี้เพราะว่าดูปัจจัยทางเศรษฐกิจทั้งหมดเนี่ยมันมีแต่ดีหมดนะครับยกเว้นเรื่องเดียวคือเรื่องการเมืองที่ยังกดดันบ้านเราอยู่ผ่านเดือนกรกฎาคมไปได้เชื่อว่าสถานการณ์จะค่อยๆคลี่คลายไปช่วงนี้เริ่มสะสมได้
ค่ะ
เอ โอ ที สผ ซี พี โอ ซี พี เอ็น แบงก์อย่าง บี บี แอล ต่างๆมากมายยังสามารถเลือกสะสมได้ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ TNN ชั่วโมงทำเงินนะครับคุณผู้ชมอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งในทุกๆช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดทั้งรายการสดและก็คลิปวิดีโอต่างๆที่น่าสนใจอีกมากมายครับ